มาถึงสกู๊ปตัวต่อไปกันดีกว่านะคะ เราจะมาพูดถึงงานประกาศผลรางวัลในแวดวงภาพยนตร์กันบ้างค่ะ กับงานประกาศผลรางวัล เอ็ม ที วี Movie Awards นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเคยรู้จักจากออสการ์มาบ้างหรือว่าลูกโลกทองคำมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึง เอ็ม ที วี กันบ้างค่ะ หลายๆคนน่าจะรู้ว่าผลประกาศเนี่ยเป็นยังไงแล้ว แต่วันนี้เรารวบรวมมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปขยายพร้อมกันเลยค่ะ
ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลผลงานภาพยนตร์ของช่องบันเทิงชื่อดัง อย่าง เอ็ม ที วี กับรางวัล เอ็ม ที วี Movie Awards ที่ใช้ผลโหวตจากแฟนภาพยนตร์ทั่วโลกเป็นหลักเกณฑ์ในการตัดสิน ถึงแม้ว่าภาพยนตร์ที่กวาดรางวัลมาจากเวทีใหญ่อย่างออสการ์หรือลูกโลกทองคำก็ไม่ได้การันตีว่าจะคว้าถ้วยรางวัล Golden Popcorn ไปนอนกอดกันง่ายๆนะจ๊ะ เพราะนี่คือรางวัลที่มาจากผลโหวตล้วนๆผลงานภาพยนตร์ที่เตะตาโดนใจแฟนๆอาจจะไม่ตรงใจกับเหล่าคณะกรรมการจากเวทีใหญ่ๆก็เป็นได้ค่ะ และผลรางวัลชนะเลิศในสาขาต่างๆในปีนี้ ภาพยนตร์รักสุดประทับใจ อย่าง The Fault in Our Stars และภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัย อย่าง The Maze Runner ก็สามารถล้มยักษ์ตัวเต็งจ๋า อย่าง The Hunger Games Mockingjay Part หนึ่ง ไปได้อย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีที่สุดค่ะ
Sorry.
My bad.
โดยภาพยนตร์ The Fault in Our Stars กวาดรางวัลใหญ่ไปได้ถึง สาม รางวัลก็คือ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากนางเอกสาวแอนเซลเอลกอตและรางวัลฉากจูบยอดเยี่ยม ที่นางเอกสาวแอนเซลเอลกอตได้รับคู่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อเชลินวูลลี่ ทางด้านภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ทั่วโลกอย่าง The Maze Runner ที่ดีกรีความฮอตและความดังก็ไม่ได้น้อยหน้าภาพยนตร์เรื่องอื่นๆเลยนะคะ เพราะสามารถกวาดรางวัลจากเวทีนี้ไปได้ถึง สาม รางวัลเช่นเดียวกันก็คือ นักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยมจากพระเอกหน้าใหม่มาแรงแห่งปี ดีแลนโอไบรอัน รางวัลฉากต่อสู้ยอดเยี่ยม กับฉากที่พระเอกของเราดีแลนโอไบรอันต้องปะทะฝีมือกับคู่ปรับฝีมือฉกาจอย่างวิลโพเตอร์ และรางวัลตัวละครฮีโร่ยอดเยี่ยม กับบทบาทโทมัส ผู้ชาญฉลาดและเต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญที่รับบทโดยดีแลนโอไบรอันพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ ส่วนภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ตัวเต็งจ๋าอย่าง The Hunger Games Mockingjay Part หนึ่งก็ไม่ถึงกับเสียหน้าอะไรมากค่ะ
They strung up a man,
เพราะสามารถคว้า Golden Popcorn ไปนอนกอดได้สองรางวัลก็คือ ฉากร้องเพลงยอดเยี่ยมจากนางเอกสาวสุดฮอตเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์
If we met At midnight in the hanging tree.
และรางวัลการแปลงโฉมยอดเยี่ยมจากนักแสดงสาวสวยอลิซาเบธ
Are you, are you
แบงค์ผู้รับบทเป็นเอฟฟี่ทรินเกตผู้คุม
coming to the tree where Jack Nicholson?
ประจำเขต สิบสอง
You will rescue Peeta at the earliest opportunity, or you will find another Mockingjay.
และสำหรับรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม รางวัลก็ตกเป็นของพระเอกเจ้าเสน่ห์แบรดลีย์คูเปอร์จากภาพยนตร์ American Sniper รางวัลนักแสดงคู่หูดูโอยอดเยี่ยมตกเป็นของสองนักแสดงหนุ่มหล่อแซค อาฟรอน และเดฟฟรันโก จากภาพยนตร์สุดฮา Neighbors รางวัลฉากเปลือยท่อนบนยอดเยี่ยมตกเป็นของนักแสดงหนุ่มหน้าใสหุ่นแซ่บอย่างแซค อาฟรอน จากภาพยนตร์ Neighbors ที่เฉือนเอาชนะพระเอกหุ่นทรมานใจสาวตัวเต็งจ๋าอย่างแชนนิงทาทัมและคริสแพทไปได้อย่างหวุดหวิด
What are you gonna do? Oh! Oh! Let go, let go, let go. Oh, no!
รางวัลบทตัวประกอบยอดเยี่ยม รางวัลก็ตกเป็นของสแตนลีย์เจ้าพ่อมาเวลที่มักจะมาร่วมแจมนิดๆหน่อยๆในภาพยนตร์ของมาเวลทุกเรื่อง และรางวัล เอ็ม ที วี Generation Award พระเอกหนุ่มสุดเกรียนโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ก็กลับมาแจ้งเกิดเป็นพระเอกค่าตัวแพงแห่งยุคของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมนแถมงานนี้ยังได้เพื่อนๆร่วมแก๊งอเวนเจอร์มาเป็นผู้ประกาศและมอบรางวัลนี้ให้ด้วยค่ะ
Robert Downey Junior
If a man is judged by the company he keeps, then I must be doing something right because look who I'm rolling with.
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดค่ะของงานประกาศผลรางวัล เอ็ม ที วี Movie Awards นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ได้จากผลโหวตของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ แม้แต่ว่าที่เหยชอบแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบด้วยเนี่ยต้องเป็นรางวัลนี้เลยค่ะ เปลือยกายท่อนบนยอดเยี่ยม โอ้โหถือว่าเป็นรางวัลที่เหมาะแล้วนะที่พี่แซคของเราเนี่ยจะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะแซ่บมากๆเลย เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ